หน้าไพ่สำรับนี้กองนี้นะคะ มีการเล่าถึง energy ของคนคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะจากคุณไปแบบปุบปับฉับพลันนะคะ อยู่ดีๆเขาก็อาจจะหายไปนะ แล้วไปเจอกับความรักใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็จบกับคนใหม่คนนั้นอีกนะคะ จบอีกแล้วก็มีความรู้สึกว่าลังเล พอจบกับคนนั้นเสร็จก็มีความคิดถึงคุณ คิดถึงคุณแล้วก็อยากที่จะกลับมา แต่ก็ไม่กล้ากลับมานะคะ energy ของการที่ไม่กล้าเลย แต่ก็มีการชั่งใจไปมาแล้วมีการตัดสินว่าจะกลับมาหาคุณนะคะ จะกลับมายื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ได้เขายินดีนะคะ แล้วก็มีการยอมรับผิดนะคะ ใดๆก็ตามเขาจะมาในเวอร์ชั่นที่มายื่นความรักให้กับคุณนะคะ มาดูแลคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คุณจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาก็เป็นคนแปลก แม่หมอขอใช้คำนี้จากหน้าไพ่จากไพ่ชุดนี้นะ เขาเป็นคนแปลก เพราะว่าเขาจะไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเลย อาจจะด้วยปมวัยเด็กหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ที่คุณว่าจะให้โอกาสเขาไหมนะ